ก้าวนี้เพื่อเธอ ก้าวสู่ชีวิตวันใหม่ ก้าวไปให้ไกล เพื่อสิ่งที่ดีกว่านี้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Shama do, shama do, do Woody. Shama do, shama do, do Woody. Shama do, shama do, do Woody. Shama do Woody.
New Corolla Altis Beyond Definition. Samsung Smart ที วี TrueMove H สาม จี Plus Benz Auto Service.
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยเช้าวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เห็นข้างหลังผมแล้วแน่นอนครับนี่ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วครับคุณผู้ชมแต่เป็นสถานที่หนึ่งในโลกใบนี้ซึ่งผมกำลังติดนะฮะภารกิจในการถ่ายทำรายการอยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะนะฮะไปดำเนินรายการเช้าดูวู้ดดี้ได้จากประเทศไทยนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเฉลยอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ว่าที่ที่ผมยืนอยู่นั้นคือเมืองไหนที่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆแล้วครับหลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วใครจะมาจัดรายการเช้าแทนวูดดี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้มีโอกาสเปิดตัวพิธีกรสาวสุดสวยนะครับเจนสุดาปานโตไปเรียบร้อยแต่เรายังไม่ได้เปิดตัวพิธีกรชายที่จะมาจัดรายการเช้าคู่กับเธอนะครับแทนผมไปก่อนในช่วงนี้ คนแรกครับ ในเช้าวันนี้ที่เราจะเปิดตัวเลยก็คือพิธีกรฝีปากกล้าหลายๆคนบอกว่าเขากล้าพอๆกับวูดดี้ซะด้วยซ้ำไปและเป็นอีกหนึ่งในพิธีกรที่น่าจับตามองมากในขณะนี้และเขาก็หน้าตาดีด้วยนะครับดังนั้นขอเปิดตัวเลยดีกว่าเช้าวันนี้คุณเจนสุดาปานโตและพิธีกรรับเชิญอีกท่านหนึ่งครับคุณกฤษ ศรีภูมิเศรษฐ์ครับ
โอ้โห
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดตัวยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่มาก
สวัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยครับ ผมเริ่มเข้าใจวันนี้แล้วนะครับ ว่าทำไมวูดดี้เนี่ย ทุกอย่างจะต้องตื่นเต้นมากในตอนเช้าตลอดเลย
โอ้โห
เพราะมันง่วงมากเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ นี่กำลังจะถามอยู่เลยนะเนี่ยว่าปกติเราไม่ค่อยได้เห็นพี่กิตจัดรายการสดสดตอนเช้าเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ ปกติเห็นเนี่ยก็คือจะเห็นพี่เนี่ยถ้าคุ้นเคยเนี่ยนะฮะจะเป็นวิทยุซะส่วนมาก
อ่า ใช
นะค่รับ แต่ว่าวิทยุก็จะมี มีมีภาพเหมือนกันนะคือมีเคเบิลนะฮะ
อืม อืม
แต่มันก็รู้สึกว่าพอมันเป็นรายการแบบอย่างนี้แล้วมันโอ้โหมันใช้พลังงานเยอะอะ
มัน มันเช้ายิ่งกว่าเดิมเพราะมันต้องมาเตรียมตัวมันต้องอะไรแต่งชุดเสื้อผงเสื้อผ้าวันนี้ก็จัดเต็มนะคะ
ครับ อ่าแน่นอนนะฮะนิดนึงครับ
ทำเอาเจนหมองไปเลยทีเดียว
ต้องต้องใส่ต้องเยอะนิดนึงฮะเราเช้าเราต้องบิวนิดนึงครับ
<laughs> ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับรายการของเรามีอะไรบ้างฮะ
โอ้ยรายการเราวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่กฤษเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมเรื่องที่มีสาวๆหลายคนเลยเนี่ยนะคะผู้หญิงเนี่ยโดนคนโรคจิตเอาน้ำกรดมาฉีดใส่หน้าฉีดใส่ตัวเคยได้ยินไหม
ครับ อืม ฮะ จริงๆมันมันเคยมีแล้วนะสมัยก่อนแบบพักหนึ่งนะสมัยตอนเราแบบประมาณแบบห้าปีสิบปีก็เคยมีอะไรลักษณะแบบนี้นะ
เออ แล้วก็เคยมีฉีดฉีดยาด้วยใช่ไหมเข็มฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยที่เราเออ
ครับ เข็มแบบว่าแบบเอ่อเข็มเอดสมัยก่อนตอนมาแบบมาบุญคลองอะไรแบบนั้นใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะถูกต้องวันนี้เนี่ยนะคะเรามีสาวสวยค่ะคือจริงๆเนี่ยนะคะเขาเป็นคนแรกๆเลยค่ะที่โดนฉีดน้ำกรดแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาเปิดใจมาพูดคุยมาเล่าให้เราฟังถึงวินาทีที่โดนฉีดแล้วก็จะบอกด้วยว่าถ้าโดนฉีดแล้วเนี่ยนะคะจะต้องทำยังไงเป็นอย่างแรก
ใช่ไหมฮะ ครับ อ่าฮะ อืม ใช่แล้วนะฮะก็อันนี้อันนี้ต้องดูเลยนะผมจะบอกว่าต้องดูเลยนะฮะเพราะว่าภัยลักษณะแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องระวังตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ถูกต้องแต่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าล่าสุดเลยเมื่อคืนนี้คนร้ายถูกจับตัวได้แล้ว
นะครับ อืม เอาละฮะ
โล่งใจไปเปลาะหนึ่ง
อ๋อโอเคนี่นะฮะเขาบอกว่านี่เป็นคนร้ายเนี่ยนะครับที่ถูกจับตัวล่าสุดเนี่ยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าหลายๆเอ่อหลายๆคนเนี่ยนะครับที่โดนน้ำกรดสาดไปหรือว่าฉีดไปเนี่ยนะฮะเป็นคนร้ายคนนี้หรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นี่นะครับ
อ่าแล้วเรายังมีอีก
นี่นะฮะ อะไรครับ
ยังมีอีกนะคะพี่ สงกรานต์กับแอพี่แอฟอ่ะ
อ๋อโอเค ดูคลิปเขาป่ะได้ดูป่ะ
เออเขามีลูกแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
สุด
เอาละฮะ
เอองงไปหมดเลยเนี่ย
ใครใครที่สงสัยเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์เนี่ยนะครับจะมาคุยกับเราสดๆในนี่นะนี่ดูดูนี่ครับเห็นไหมครับ
นั่นน่ะสิ เนี่ยนะแล้วเด็กน่ารักด้วยนะแล้วงี้พี่แอฟจะว่ายังไงอ่ะ
น่ารักด้วย เฮ้ยทำไมเขาผลิตลูกกันเร็วมากเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ลูกโตแล้วเนี่ย
เขาเพิ่งแต่งงานไปสองเดือนเองนะเออใช
<laughs> เหรอ ทำไมหรือเขามีลูกอยู่แล้วเหรอหรือยังไงอ่ะดูดิ
่ นั่นน่ะสิหรือว่าเป็นลูกที่แบบมาอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยบอกใครพอแต่งงานแล้วก็เพิ่งจะออกมาบอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวมาเลยครับเดี๋ยวเราถามสงกรานต์แน่ๆนะฮะในเช้านี้ดูวูดดี้เนี่ยนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยเด็กคนนี้คือใครนะครับลูกคุณหรือเปล่าหรือคุณไปเอาใครมาเลี้ยงหรือเปล่าคุณสงกรานต์
เออเดี๋ยวถาม ค่ะ
นะฮะ
<laughs> ใช่แล้วเดี๋ยวถามกัน
แต่ที่เด็ดเลยนะครับแต่ที่เด็ดเลยวันนี้เนี่ยนะฮะที่เราอยากจะให้ดูเลยเนี่ยนะครับก็คือนี่เลยฮะได้ได้ได้ดูนี่ป่ะ พระที่เขาเป็นสวดแบบเป็นเป็นเวอร์ชันร็อกเนี่ยดูป่ะ
เป็นเวอร์ชันร็อกใช่ไหมเอออันนี้ก็แรงมากได้ดูก็ยังงงอยู่เลยนะว่าเออมีวิธีสวดแบบเป็นจังหวะโอ้โห
อ่าใช่ดูป่ะ ผมว่าจริงๆแล้วผมเข้าใจนะคือท่านคงจะแบบว่ามันในอารมณ์มากอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเวลาสวดเนี่ยมันยาว
ร็อกมาก
มันยาวใช่ไหมนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
เออ
ตอนแรกหลายคนดูนะฮะว่าเอ๊ะท่านง่วงหรือเปล่าเพราะว่ามีแบบงึกงึก
เออ
ตลอด
จริงๆแล้วการสวดแบบนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นปกตินะพี่กฤษใช่ไหมมันเป็นปกติยังไงคะ
นี่ ครับ ใช่แล้วครับก็เอ่อเวลาสวดเนี่ยนะฮะเขาจะมีการทิ้งจังหวะหรือว่ามีการเน้นคำสวดเนี่ยนะครับในการสวดเนี่ยก็บางทีมันอาจจะมีเอ่อใส่อารมณ์ <laughs> คือสวดไปแล้วก็เป็นแบบคาถาเนี่ยนะฮะ
อืม ใส่อารมณ์บ้าง อ่าเขาบอกว่าเป็นคาถาป้องกันสิบทิศทางภาคอีสานเนี่ยจะใช้สวดกันเป็นทั่วไปเป็นจังหวะดุดันอย่างนี้นะคะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง นะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยว่าเด็ดแล้วเนี่ยนะฮะบางคนดูเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันสมควรหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ผมว่ามันก็แล้วแต่จริตนะฮะของแต่ละองค์มากกว่าในการสวดเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนี่เลยครับอันนี้เด็ดครับ
อ่า ล่าสุดเด็ดจริงๆค่ะ
สวดแนวร็อกแล้วนี่เณรอยากเป็นร็อกครับ
เออนี่เป็นเพลงของพี่แบงค์วงแพสนะ
นี่นะฮะ นี่แหละนะครับไอดอลของท่านนะฮะ
เออแล้ว
เอาละครับ
แล้วแล้วมันยังไง
โอ้โหมันมาก
คือเขาเอาไม้กวางไม้กวาดอะไรใช่ไหมขึ้นมาเป็นขึ้นมาเป็นกีตงกีตาร์เนี่ย
เป็นอ่า เขาจะมีช่วงแบบเวลาว่างพี่เพิ่งแบบพี่เพิ่งบวชมาเลยปีที่แล้วเนี่ย
นี่ นี่คือไม่ใช่เณรองค์เดียวด้วยนะ
หลายองค์
นี่คือหลายองค์เลยนะเนี่ย
ก็ต้องเป็นวงไง
เป็นวงเป็นวง
นะฮะเขาจะ
แล้วมีมีพี่ตูนบอดี้สแลมด้วยนะ
ตามหลักแล้วเนี่ยเดี๋ยวบอกให้ว่าทำไมถือไม้กวาดรู้ป่ะเขาบอกว่ากิจกิจของเณรแล้วก็สงฆ์เนี่ยนะฮะเวลาที่เขาเขาว่างเนี่ยนะคือเขาต้องมีการกวาดลานวัด
ทำไม อ่า อ่า
นะครับก็เอาไม้กวาดเนี่ยมาเป็น <laughs> กีตาร์ซะเลยนี่ครับบอดี้สแลมครับ
อันนี้ถอดจีวรออกไปแล้วค่ะ
นี่นะฮะเอาละฮะ
พี่กฤตแต่เจนอยากจะถามนิดนึงอ่ะคือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรจริตที่สมควรหรือเปล่าคะสำหรับเณรที่ทำแบบนี้หรือว่ามันทำได้ไหมอ่ะ
ครับ มันไม่สมควรหรอกครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาจริงๆเลยนะฮะตามแบบพุทธศาสนาเลยเนี่ย
อ่า อ่า
การสวดเนี่ยก็ต้องต้องสำรวมนะ
ใช่ไหม
การสวดเนี่ยเราไม่สามารถแบบโยกหัวหรือว่าใส่อารมณ์เข้าไปในการสวดเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ
เออเออ
แต่ว่าอันนี้ผิดแน่นอนครับ
อันนี้ไม่ใช่สวดแล้วนี่อันนี้เป็นเพลงเลยนะเนี่ย
ไม่มัน โอ้โหนี่นะครับพี่ตูนเอา
เออเอา
อยากเห็นเณรด้วยการบินได้
เออยังไงก็
<laughs> เอาเข้าไป
ให้มาประกวดประกวดเอ่อเดอะสตาร์เลยดีไหม
มัน ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คือคือแนะนำให้สึกแล้วมาประกวดเดอะสตาร์เลยก็แล้วกันถ้างั้นเนี่ย
ผมว่าตรงนี้เนี่ยนี่นี่คือซีเรียสเลยนะคือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะน่าจะเข้ามาดูแล
เออ แล้วมันเออแล้วมันก็ว่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะ
นิดนึงเนี่ยนะครับ ใช่ครับไม่สมควรอย่างรุนแรงนะฮะ
เออ ถูกต้องนะคะ
อ่ะมาเลยครับเรื่องต่อไปเนี่ยนะฮะอันนี้ต้องน้องเจนเลยนะครับ
มาถึงข่าวดีบ้างดีกว่าเมื่อกี้นี้อาจจะทำให้เรารู้สึกเออตะขิดตะขวงใจนิดหน่อยนะคะอันนี้ค่ะเป็นข่าวที่เราต้องแสดงความยินดีนะคะกับพี่แหม่มคัทลียากระจ่างเนตรด้วยนะคะเพราะว่าคลอดลูกสาวที่น่ารักออกมาแล้วอีกหนึ่งคนค่ะเย้
ครับ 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 น่ารักมากนะครับ
คลอดแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไปดูรูปเลยน
นี่นะฮะคุณวดอก็มีการตั้งชื่อไว้นะครับบอกว่าอะไรนะฮะเขามีลูกที่หนึ่งชื่ออะไรนะ
ี่ น่ารักมาก ชื่อแม็ก
แม็ก
ที่สองชื่อคินที่สามเนี่ยน่าจะชื่อทอสจะได้เป็นแมคคินทอช
คิน แม็กคินทอช เขาไม่ตั้งตามคุณหรอกครับคุณจะบ้าหรือเปล่า
ไม่ไม่เอาแน่นอน
ใครโดนชื่อแมคอินทอช
เออแต่จริงๆเนี่ยนะคะชื่อว่าเด็กหญิงสิรินกระจ่างเนตรนั่นเองนะคะแปลว่าผู้ที่มีมงคลอันยิ่งใหญ่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีชื่อเล่นไงไม่รู้จะใช้ชื่อทอได้ป่ะแต่ไม่น่าจะเนาะ
ฮะ ครับ นะฮะ เดี๋ยวนะครับ สงกรานต์ที่จะมาไม่ใช่สงกรานต์กระจ่างเนตรนะครับสงกรานต์เตชะณรงค์นะฮะเดี๋ยวจะสับสนเดี๋ยวอธิบาย
แต่ฉันน่ะลง
เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่ง
คือสงกรานต์กระจ่างเนตรเนี่ยมีลูกมาแล้วหลายคน
คน คนละคนละสงกรานต์นะครับวันนี้ที่จะมาเนี่ยนะฮะ
เออ ใช่แล้วนะคะ
เอาละฮะ อ่านี่นะครับ
น่ารักเชียวเออ
โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้นะฮะอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะสดๆตรงนี้เลยสำหรับสาวผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยนะครับที่โดนน้ำกรดเนี่ยฉี่ใส่หน้า
อืม ค่ะ ถูกต้อง
เธอจะเป็นยังไงบ้างณขณะนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็วิธีการป้องกันถ้าเกิดว่าโดนน้ำกรดเนี่ยฉี่ใส่เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วช่วงหน้าเจอกันค่ะ
เดี๋ยวกลับมานะครับ ครับ